ลัคนาราศีกุมประจำเดือนมิถุนายนนี้ เป็นเดือนที่ทางสะดวกแล้ว ลุยลงมือทำเฮงปัวปังมาก เส้นแรงรับโชครับทรัพย์ลัวๆยังมีลูกบริวารแฟนคู่พารวยมาก สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกุมครับ มาวางแผนชีวิตด้วยดวงดาวที่โคจรอยู่ในเดือนมิถุนายนที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ และอาจารย์ก็จะวางแผนให้ครบทั้งเจ็ดเรื่องนี้เลยนะครับ ไปฟังก่อนทำก่อนจะได้รวยก่อนครับ มีปัญหาติดตรงไหนบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับ แล้วยังมีเลขนำโชคท้ายคลิปอีกด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปเริ่มกันได้เลยครับ แน่นอนครับ ลัคนาราศีกุม ดาวราหูเป็นดาวประจำตัวแล้วครับ แล้วข่าวดีที่บอกว่าทางสะดวกแล้วคืออะไรครับ เพราะช่วงเวลาเดือนสองเดือนก็คือเมษากับพฤษภาที่ผ่านมาครับ ดาวราหูเราไปเจอดาวพุธครับ เรียกว่าพุธอันธพาลวิวาทราหูครับ เห็นไหมเราเจอคู่ศัตรูจะได้อะไรนี่มันจะยากมันจะเหนื่อยครับ แต่ตอนนี้ ดาวพุธย้ายวันที่สองมิถุนายนย้ายออกไปแล้วครับ เหลือแต่ดาวราหูเทวีโชค ดาวพฤหัสก็ราชาโชคอยู่ด้วยกันครับ นี่แหละครับเรียกว่าทางสะดวกคอนกรีตเสริมใยเหล็กเลยครับ แปลว่าอะไร แปลว่าให้เราเนี่ยลุยลงมือทำนะครับ จะประสบความสำเร็จ อยู่ในเรือนสหัชชะบ้านดาวอังคารต้องขยันต้องสู้นะครับ และจะมีการเดินทางเจรจาติดต่อพบปะอะไรก็ตามทำไปเลยครับ จะส่งผลดีกับเราอย่างมากมายครับ หายเจ็บ หายป่วยนะครับ ดาวเสาร์ดาวประจำที่มาโคจรทับลัคนาเราเนี่ย วันที่สิบเก้าไปแล้วอีกก็เดินถอยหลังพักองศา นั่นหมายความว่าไอ้เรื่องที่มันต้องเครียดๆหนักๆเนี่ย พักก็แปลว่าพักไว้ก่อนไง ก็จะไม่หนักมากอีกนะ ช่วงกลางเดือนไปแล้ว โอ้โห เพราะฉะนั้นยิ่งรู้ไว้เลยว่า ยิ่งกลางเดือนไปยิ่งดีครับ โอ้โห เรียกว่าดวงดีทั้งเดือนเลยก็ว่าได้นะ โอ้โห อันนี้ก็ยินดีกับเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคิดอ่านไอเดียอะไรออกลงมือทำได้เลย จะประสบความสำเร็จความเจริญครับ แถมดาวเกตครับ ดาวเซนเซนแรงลางสังหรณ์แม่น เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็งกับเราทั้งเดือน แปลว่าถ้าเรามีเซนส์นะครับ คิดไว้ว่าเอออันเนี้ย ทำไหม ถ้าไม่มีอะไรติดขัดในใจทำเลย หรือไปเจอคนเจอสถานที่อ่ะ เจอโปรเจกต์อะไรบางอย่าง ถ้าไม่รู้สึกตะขิดตะขวงไม่มี question mark อยู่ในใจทำเลยจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้ามันเจอ question mark ให้เลี่ยงไปเลยครับ นั่นแหละเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเราแล้ว เราอย่าฝืนทำต่อนะครับ อันนั้นมีปัญหาหรือไม่ก็ถ้ามันติดมันจะเป็นต้องทำก็มีดาวพฤหัสอยู่กับตัวเราคืออะไร หาผู้หลักผู้ใหญ่ หาทางออก หาทางแก้ แค่ความรู้สติปัญญาที่มีผ่านได้ครับ เห็นไหมโอ้โหดวงดีมากเลยนะครับตรงนี้ ต่อไปการเงินครับ การเงินก็ดาวพฤหัสบดี ก็ยังเป็นราชาโชคนะครับแปลว่าจะมีโชคมีลาภได้เงินได้ทองจากความรู้สติปัญญาความสามารถการงานความขยันออนไลน์โอ้ได้หมดนะได้ทุกทางแหละครับนะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวามาให้โชคก็ได้ฝันแม่นก็ได้เห็นไหมดาวการเงินตอนนี้ไม่มีอะไรมา ติดขัดเลยนะยังเดินหน้าอยู่ยังไม่ได้พักองศาอีกก็แปลว่าให้ลุยให้ทำนะครับจะดียิ่งดาวพุธเห็นไหมครับ ย้ายออกวันที่สองอ่าไปอยู่บ้านดาวศุกร์ก็ว่าดีนะก็สื่อสารเจรจาได้แต่ไปเจรจาผ่านโลกออนไลน์เยอะๆหน่อยก็ดีเพราะไปอยู่ร่วมดาวมฤตยูและยิ่งวันที่สิบแปดอีกครับ ดาวพุธครับ โคจรเข้าสู่ภพปุตตะปุตตะเป็นเกษตราธิบดีแปลว่าอะไรงานที่เป็นจ็อบจ็อบงานระยะสั้นเคสเคสลายลายคนคนเนี่ย อันเนี้ยจะดีมากนะครับจะทำให้เราได้เงินได้ทองหรือไปสื่อสารเจรจาเยอะๆติดต่อค้าขายจะปัวปังอลังการเห็นไหมเงินทองบอกเลยยังไงก็มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับยินดีด้วยครับ โชคลาภกันบ้าง โชคลาภก็ดาวพฤหัสเจ้าเรือนลาภะเห็นไหมก็ไปอยู่กับพระราหูดาวประจำตัวเรา และเป็นเทเป็นราชาโชคครับแสดงว่าอะไรซื้อกับผู้ชายไว้ก่อนก็ได้เลขที่เกี่ยวกับตัวเราเลยเลขอายุเลขวันเกิดเลขเบอร์โทรศัพท์เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์อะไรแบบนี้นะครับก็จะทำให้เกิดโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดาวพฤหัสบดีเดิมด้วยว่าอยู่ในมุมดีหรือเปล่าครับเพราะที่ทางนี้เป็นดาวจรนะครับแต่ภาพรวมคือดูดีครับได้ราชาโชค โดดเด่นนะครับ หรือถ้าโชคลาภแปลว่าหยิบจับทำอะไรแล้วสำเร็จเนี่ยก็หมายความว่าอะไรอันนี้จะวินวินเลยนะพระหัสราหูคู่ค้าขายครับ แบ่งผลประโยชน์แบ่งกำไรอะไรกันอย่างลงล็อกลงตัวนะครับตรงนี้รู้ไว้เลยนะอันนี้เป็นข่าวดีนะครับ ต่อไปในเรื่องการงาน ดาวการงานเนี่ยของเราก็คือดาวอังคารครับ ดาวอังคารยังโคจรอยู่ในเรือนอลิครับ แต่อลินี่ไม่เหมือนอลิเดือนพฤษภานะอันนั้นอยู่ดวงเดียวดูเหนื่อยมากนะครับพุธก็เจอราหูเห็นไหมพฤษภามีแต่เหนื่อยกับเหนื่อยแต่ มีดาวศุกร์มาทั้งเดือนเลยย้ายทีสามสิบมิถุนาคือสิ้นเดือน ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเนี่ยรู้เลยเราทำตามดาวสิครับปากหวานหวานเจรจาดีๆไม่ไปกดดันไม่ไปใช้กำลังอ่อนน้อมถ่อมตนแค่นี้งานก็เจริญรุ่งเรืองแล้ว นะครับดาวศุกร์มาจากเรือนอะไรเรือนพันธุได้ราชาโชคดาวศุกร์มาจากเรือนสุภะเห็นไหมดาวแห่งความสำเร็จไปลอยอยู่ในเรือน การงานที่ไปตกอยู่ในเรือนอริแปลว่าอะไร ก็ต้องสู้ฝ่าฟันบากบั่นบุกเบิกแต่จะผ่านได้มีคนมาช่วยมีคู่มิตรมีผู้หลักผู้ใหญ่มาคอยสนับสนุนส่งเสริมติดขัดอะไรเข้าหาเขาเดือนนี้ยังไงดูแล้วก็ผ่านได้นะครับ และไปอยู่บ้านดาวจันทร์เนี่ย ต้องเน้นบริการนะครับเอาอกเอาใจ service mind ไม่ใช่ไปวีนไปเวียงไปด่าทอไปชักสีหน้าอันเนี้ยการงานจะพัง แต่ถ้าเรายัง service อยู่ได้เนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มสู้อ่ะใช้คำนี้รับรองจะผ่านปลอดโปร่งโล่งใจครับ นะคน ตกงานก็สมัครงานหลายๆที่หน่อยอ่ะมีเกณฑ์จะได้นะครับหรือคนจะออกก็อย่าเพิ่งออกเพราะยังอยู่ในเรือนอริเดี๋ยวเดือนหน้าเห็นไหมสามสิบมิถุนาย้ายออกอันนี้ก็จะดีขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้น การงานลุยครับ ขยับขยายเต็มที่ได้เลยนะครับ ต่อไปในเรื่องของครอบครัวกันบ้างนะครับ แน่นอนครับมีดาวพุธมาลอยก่อนแต่แล้วต้องมีเรื่องราวให้สื่อสารเจรจากับคนในครอบครัวสื่อสารได้เลยครับดาวอยู่ในมุมที่ดีนะครับแต่เพียงแต่ว่าดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยบ้านรถที่ดินนะครับ ดาวศุกร์ได้ราชาโชคนะครับและเป็นลอยอยู่ในเรือนอริก็แค่ฝากหน่อย ว่าจะมีคนในครอบครัวเจ็บไข้ได้ป่วยรถมีเกณฑ์เฉียวชนซ่อมอะไรอย่างเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันได้ราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะครับแสดงว่ามันมี โชคจากการที่มันมีปัญหาก่อนมีปัญหาแล้วจะมีโชคไปดวงฟ้าหลังฝนน่ะเช่นท่านรถไปโดนอะไรมานั่นน่ะเลขรถออกนะครับหรือบ้านเรามีอะไรผุพังต้องซ่อมอะไรก็ไปแก้ซะ แล้วดีไม่ดีเลขเลขรถออกอะไรอย่างเงี้ยเลขบ้านออกอ่ะเออได้อยู่นะครับเพราะได้ราชาโชคหรือถ้าคุยกันดีๆ นะกับคนในครอบครัวถึงแม้จะตกเรือนอริ มีสิทธิ์นะครับ ที่จะ ได้ อะไรดีๆจากคนในครอบครัวหรือเป็นอริใช่ไหมทางแก้ทางหนึ่งคืออะไรไม่ต้องอยู่บ้านด้วยกันนานดิก็คือออกไป holiday ไปพักร้อนไปวิเคชั่นไปเที่ยวต่างสถานที่อะครับโอ้โหบอกเลยจะดีครับ แล้วสังเกตดีๆนะยิ่งดาวพุธน่ะ ลอยอยู่ในเรือนพันธุดาวพุธมาจากเรือนมรณะด้วยมรณะพันธุแปลว่าไม่ค่อยได้อยู่บ้านเป็นคู่มิตรแปลว่าไปแล้วดีนะครับไม่ใช่เสียหายไม่ได้ตายเตยอะไรหรอกครับหมายถึง ไม่ค่อยได้อยู่บ้านครับก็คือเนี่ยแหละไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยจะดีแก้เคล็ดเลยนะครับนี่บอกแล้วบอกทางแก้หมดเลยนะครับตรงนี้ ความรักครับ ความรักเนี่ย เด่นชัดมากนะครับในช่วง วันที่สิบห้ามิถุนาไปแล้วนะครับก่อนหน้านั้นก็จะกลางๆดาวคนรักไปลอยอยู่ในเรือน พันธุอ่ะก็เป็นพ่อบ้านเป็น Family Man Family Girl อะไรอย่างเงี้ยแม่แม่ศรีเรือนไปแต่ที่เด่นชัดคือสิบห้ามิถุนาไปแล้วดาวคนรักดาวอาทิตย์ได้ราชาโชค โอ้โหโดดเด่นเลยยิ่งใหญ่ดุจพระราชาสองอยู่กับดาวพุธ แสดงว่าสื่อสารเจรจากันดีๆเนี่ยเดี๋ยวได้ครับ ได้คู่สายเปย์อ่ะเขาให้ของเขามีอะไรกำนันเรา นะครับเขา จะมีลูกด้วยกันก็ได้อะอยู่ในภพปุตตะแปลว่าลูกยังได้เลยเห็นไหม ทำลูกกันไปอ้าวก็ได้อีกนะครับ หรือเรื่องราวดีๆครับคู่สายเปย์คู่สนับสนุนส่งเสริมแล้วกันอ่ะใช้คำนี้หายเจ็บหายป่วยคู่คู่ยิ่งใหญ่ดุจพระราชาไปเลยนะครับ คนโสดมีเกณฑ์เจอ คู่ไปอยู่ในเรือนปุตตะมีเกณฑ์เจอคนที่เด็กกว่าหรือนิสัยเหมือนเด็กอ้อนเก่งเอาเอาใจเก่งโอ้โหเรานี่แพ้ทางเลยนะครับ แล้วเขาก็จะมาเลี้ยงดูปูเสื่อ service เราอะไรแบบนี้ด้วยนะครับแต่ฝากไว้หน่อยครับเจอดาวเกตแปลว่าอะไรดาวเกตเล็งไงอยู่ในเรือนคนรักก็คือ เป็นม่ายมาก่อนเป็นต่างชาติเป็นคนลูกกำพร้าเป็นคนสู้ชีวิตเป็นคนมีตำหนินั่นเองแต่มีตำหนิที่มีโปรไฟล์ดีเพราะอาทิตย์คือพระราชายิ่งใหญ่โอ้โหสุดยอดถือว่าความรักดีนะครับอันนี้ แจ๋วเลย ลูกและบริวาร อ้าวก็พบปุตตะไงเห็นไหม อ่าปุตตะเป็นเกษตรครับหลังวันที่สิบแปดมิถุนาไปแล้วโอ้โหแล้วมีราชาโชคมาลอยแปลว่าลูกน้องก็ขยันตั้งใจทำมาหากินอะไรอย่างนี้ดีลูกก็ดีเชื่อฟังเจรจาอะไรก็ราบลื่นไปหมดชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้โอ้โหกระจายงานให้ลูกน้องบริวารทำหลังวันที่สิบแปดได้เลยนะครับจะมีแต่เรื่องราวดีๆครับโอ้ยินดีด้วยเลยนะเห็นไหมดาวประจำตัวเราก็โดดเด่นดาวการเงินก็ราชาโชคโชคลาภก็ราชาโชคบริวารก็เด่นกลางเดือน ความรักก็ราชาโชคโอ้โหชาวกุมมิถุนายนนี่ <coughs> ดีมากๆเลยนะครับยินดีด้วย สุดท้ายครับเลขนำโชคครับสี่หกสามแปดเจ็ดครับขอให้ชาวกุมเฮงๆปังๆรวยๆครับ และถ้าใครอยากดูละเอียดแบบนี้นะครับแอดไลน์ แอดไซน์เกตเทวาหกห้าครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับยินดีครับรับตรวจดวงชะตาแบบละเอียดครับ และมีโปรโมชั่นครับหลังจองมาภายในได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาเลยนะครับตรงนี้ สองครับ ไปฟังต่อให้จบครับจะมีบอกว่าดูกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรและยังมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลก็เป็นภาพดวงเราเองนี่แหละมีบูชาติดตัวประจำตนไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็ add ไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ
และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอดไซน์ เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ